ตัวต่อมานะครับ อันนี้ของ Kate Spade นะครับ ก็จะเป็นรุ่นในส่วนของตัว Scattered Flower นะครับ ผมว่าดีไซเนอร์น่าจะคิดแบบนี้แหละ ว่าอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้ มันจะเป็นลุคที่ดูหรูแล้วดูแพงสุดนะครับโหมัน สี Phantom White มันใส่พวกนี้ขึ้นจริงๆนะ และตัวนี้ก็แบบดูดีนะครับ ใครที่แบบชอบลายดอกไม้แบบเป็นสาวกของ Kate Spade นะครับ แล้วเล็งอยู่เนี่ย จริงๆ Phantom White จะใส่ได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วพอมันมีขอบตัวเนี่ยร้านเราก็จะให้กันกระแทกเลเวลสองนะครับ เป็นตัวที่ใส่แล้วดูดีครับ ตัวต่อมานะครับ Kate Spade Ombre Glitter นะครับ ตัวเนี้ยผมว่าลุคมันชัดจริง ๆ อย่างที่ดีไซเนอร์เขาตั้งใจแหละว่าแบบจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นโทนนี้นะครับ และ glitter เขาค่อนข้างสวยนะครับ มีการเล่นโทนสีเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะ และที่สำคัญสีขาวด้านมันสี match กับด้านข้างเหมือนที่ดูก่อนหน้านี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Defensive แล้วเราให้กันกระแทกเลเวลสองครับผม และอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจเคส Accessory สำหรับ เอส ยี่สิบสอง Ultra เชิญได้เลยที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า degree ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ